สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ทนคำเรียกร้องกระแสเรียกร้องไม่ไหวนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการสอนต่อเจ้าตัวนี้นะครับผมสวิตช์สองระบบนะครับ ว่าจะเป็น เอ ซี หรือ ดี ซี นะครับผมนี่นะฮะ เอ ซี ดี ซี นี่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ไปสั่งซื้อมาจากแอปออนไลน์แล้วนะครับผมเป็นสวิตช์สองระบบนะครับผมตัวนี้นะฮะ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ หลังจากที่เรามีตัวสวิตช์สองระบบนะก็คือหนึ่งครับ switching นะครับแปลงจาก เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ที่เราเอาไปใช้งานที่ลำโพงเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการต่อใช้งานนะครับผมว่ามันต่อยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมารู้จักกับตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เป็นสวิตช์สองระบบนะครับผมเลือก เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ตรงกลางก็คือปิดนะครับ ผมไม่ได้เลือกอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็คือไฟ เอ ซี เนาะที่เรามาเสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ ก็ ซื้อแบบมีสายสำเร็จมาให้เลยนะครับ ก็เสียบตรงๆไปเลยนะฮะตามช่องตามรูซ็อกเก็ตเขานะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับผม <coughs> ด้านหลังตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสามขานะครับผม ขากลางนะครับผมเรารู้รู้กันเลยนะครับผม อันนี้บอกเลยฮะ ขากลางนะครับ อ่ะแต่เราปิดไว้ฝั่งนี้นะครับ ขากลางนะครับผม ขาเนี้ยก็คือขา common นะครับผม ขานี้คือขา common คือขาที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ขานี้คือขาที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ด้านบนนะครับผม ด้านบนเนี่ยจะเป็นขาของชุด เอ ซี นะครับ ด้านบนเป็นของ เอ ซี นะครับผม ด้านล่างเป็นของ ดี ซี นะครับผม นะฮะ ดี ซี นะครับ ทีนี้ เวลาต่อใช้งานต่อยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาจับมือสอนกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมตะกั่วไว้นิดนึงนะครับผม เพื่อให้ ให้อ่าพร้อมต่อการ ต่อใช้งานนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ เอาตะกั่วไปเติมแล้วเนาะ แล้วก็มาดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือชุดของไฟปลั๊กหรือว่าไฟบ้านนั่นเองนะฮะ ค่าที่เราใช้งานก็คือมีอยู่สองค่านี้นะครับผม นี่นะครับก็คือ line แล้วก็ neutral นะครับผม มันจะมีเขียนบอกไว้นะครับว่า neutral คือตัว N นี่นะครับ คันนี้จะเป็น line นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อจากสวิตช์นะครับผม เริ่มต้นจากชุดของ ตัว ดี ซี อาร์ A เอ ซี ก่อนนะครับผม เอ ซี นะครับ ชุด เอ ซี นะครับผมก็จะเราจะเริ่มจาก คู่นี้นะครับ คู่นี้พอเราเสียบปลั๊กมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ไฟออกมาเป็น line กับ neutral ใช่ไหมครับ เราก็จะมาเข้าที่ตัว switching นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ line กับ neutral นะครับ N เอ่อ N คือ neutral L คือ line นะครับผม เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ โอเค แล้วก็เตรียมสายไฟมานะครับ มาหนึ่งคู่กันนะครับผม อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเชื่อม line กับ neutral เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า line นะครับ แล้วก็ neutral นะครับผม อ่า ชุดนี้คือชุดของไฟ เอ ซี นะครับผม อันตรายก็คือมันเป็นไฟบ้านเนาะ ถ้าเราไปโดนมันก็จะโดนดูดได้นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือใส่ท่อหดนะครับ ต้องใส่จำเป็นต้องใส่ท่อหดนะครับผม เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับผม ครับ สวมมาเลยครับ อ่า สวมไปเลย แล้วก็ทำการ เป่าให้มันแห้ง ไอเป่าให้มันหดนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับเราต่อที่ เอ ซี มาแล้วนะครับผม ลายกันนิวตันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอามาเข้าที่ตัว switching นะครับผม switching ตรงนี้ ก็คือต่อให้ตรงเลยนะครับ N เข้า N L เข้า L นะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ L ตรงนี้ที่มันเขียนไว้นะครับผม มันจะเชื่อมต่อกับชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถึงกันนะครับ อ่า L เข้า L N เข้า N นะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับผม ก็เรามาจับมือสอนกันเลยนะครับ ให้เพื่อนได้ทำตามได้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เราก็ ต่อมาแบบนี้เลย ก็คือเสียบปลั๊กปุ๊บ ปลั๊กก็จะเข้ามาที่ชุด เอ ซี ของตัว switching นี่นะครับ อ่ะ เอาแบตออกไปก่อน แบตยังไม่เกี่ยว นะฮะ ต่อไปครับผม พอเราเสียบไปปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะแปลงไฟจาก เอ ซี เป็น ดี ซี เนาะ นี่นะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับผม บวกกับลบนะครับผม ก็ต่อออกมาเลยครับ อ่า โอเค ใส่ไฟอีกหนึ่งคู่นะครับผม เราก็จะต่อออกมาจาก จุดนี้นะครับผม จุดนี้เราเป็น เป็น ดี ซี แล้วเนาะ ก็บวกเข้าบวก บวกแดงเข้าบวก ดำเข้าลบเลยนะครับ ดำเข้าลบนะครับ อ่า โอเคนะครับ นี่นะฮะ คู่นี้เราก็จะได้เป็น อ่า ดี ซี จะเป็น ดี ซี นะครับผม คู่นี้จะเป็น ดี ซี บวกลบมานะครับผม ก็ไฟก็จะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์เนาะ นี่ผมสาธิตนะครับผม จริงๆแล้วเราต้องใช้ <laughs> switching ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ นี่ผมเอามาสาธิตเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ เอ ซี นะครับผม จะอยู่ขาด้านบนคู่บนนะครับผม ตัวนี้นะฮะ เราก็ทำการนะครับ ต่อไปเลยครับผม สองฝั่งนี้เนี่ย มันไม่ถึงกันนะครับ สองฝั่งนี้มันไม่ถึงกันเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาบวกไว้ฝั่งนี้เลยนะครับ ลบไว้ฝั่งนี้นะครับ อ่า ถ้าใครจะสลับก็ได้นะครับผม บวกฝั่งนี้ลบฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อ่า ดูนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่ท่อหดนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟ ดี ซี แล้ว แล้วก็ไม่ให้เสียเวลาแล้วกันนะครับ ผมก็ยังไม่ใส่แล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับผม ดูนะฮะ ตอนนี้ผมก็ต่อมาเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟให้ท่านดูนะครับผม ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไฟมันออกมา สิบสอง โวลต์ตรงนี้ แล้วพอเรามาวัดที่ค่านี้นะครับ พอเราเลือกเป็น เอ ซี แล้วเนี่ย คู่นี้ไฟจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับ ล็อกไว้ แล้วก็เสียบสาย เสียบสายเลยนะครับ อ่า ดูนะครับ เสียบครับผม ตอนนี้ผมเลือกเป็น อ่า เดี๋ยวเลือกเป็น เดี๋ยว ตอนนี้ออฟอยู่นะครับผม ออฟอยู่นะครับ เสียบไปครับ อ่า ใส่ไฟสวิตชิ่งติดแล้ว เพราะว่ามีไฟวิ่งมาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ระวังนะครับ มันเป็น เอ ซี นะครับ โอเค แสดงว่าตอนนี้นะฮะ ไฟตรงเนี้ย มันวิ่งมาแล้วนะครับผม มันวิ่งมาที่คู่นี้แหละ เราก็เอามิเตอร์มาวัดนะครับ ต้องเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ต้องเอา สิบสอง โวลต์นะครับ บวกลบ อ่า เห็นไหมครับ สิบสอง โวลต์นะครับผม โอเค ทีนี้พอเราเลือกเป็นค่า อ่า ตอนนี้เรายังไม่เลือกเป็น เอ ซี เนาะ ยังออฟอยู่นะครับ คู่กลางนะครับผม คู่กลางเนี่ย ไฟมันก็ยังไม่มานะครับ เห็นไหมครับ ไฟยังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะกดเป็น เอ ซี นะครับ ปึ๊ก อ่า เป็น เอ ซี ไฟก็ต้องมานะครับ น่า เห็นไหมครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไปก่อน อ่า เอาไปก่อนนะครับ เอาปลั๊กออกครับผม อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้ก็คือเราก็จะได้คู่นี้นะครับผมไปใช้งานนะครับผม ก็คือเราก็แท็บสองสายเอาเนี้ย สองสายตรงนี้ครับผม ลบกับบวกนะครับ เอาไปต่อใช้งานได้เลยนะครับผม เนาะ ต่อไป ต่อไปก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะฮะ ต่อไปนะครับผม ของแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่นะครับ เวลาเราต่อใช้งานก็ เราก็ต่อบวกลบมาใช้งานได้เลยนะครับผม อ่า บวกลบนะครับ บวกลบนะครับผม อันนี้แบตเตอรี่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ก็จะเท่าๆกับตัว switching เนี่ยนะครับ อ่า ชุดแบตเตอรี่ต่อเข้าตรงไหนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เราก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับผม ขาล่างนะครับผม ที่ผมบอก ดี ซี คือด้านบน แต่เป็นขาล่างนะครับ นะฮะ เอ ซี มันจะสลับกันอยู่นะครับ ดี ซี ดี ซี ตรงนี้เป็นข้างบนนะครับ แต่ว่าเวลาเรากดแล้วเนี่ย เราต้องเลือกไปอยู่ข้างล่างนะครับผม นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ต่อนะครับผม วิธีการต่อนะครับ ก็คือต่อให้รูทฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ก็คือบวกอยู่ฝั่งบวกลบอยู่ฝั่งลบนะครับ ก็ต่อตรงนี้เลยครับ อ่ะ บวกเข้าบวกเลยนะครับ จากกิ๊กๆกลางๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเน้นให้เพื่อนๆได้รู้แล้วกันนะครับ ลบเข้าลบเลยนะครับ นี่นะครับแหม ตอนนี้นะครับผม เราก็จะได้เป็นสองระบบเข้ามาต่ออยู่ร่วมกันแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะ ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ต่อ อ่า ยังไม่เสียบปลั๊กนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เปิดใช้แบตนะครับผม เปิดใช้แบตนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเลือกไปที่ด้านบนนะครับผม เป็น ดี ซี นะครับ ตอนนี้คือ off อยู่เนาะ ก็คือยังไม่ได้กดนะครับ ดี ซี นะครับผม ไฟที่ค่ากลาง ไอ้ไฟที่ขาคู่กลางเนี่ยครับ ต้องมานะครับ เดี๋ยวดูมิเตอร์นะครับ ประกอบด้วยเนาะ นี่นะครับ อันนี้จากแบตนะครับผม เราวัดแบตดูครับ แบตนะครับ ที่เราไปต่อเข้านะครับ ก็สิบสองโวลต์นะครับ อ่า สิบสองโวลต์ขึ้นมาเห็นไหมฮะ แล้วก็คู่กลางนะครับ เมื่อกี้เรากดเลือกไปนะครับ มันต้องขึ้นมานะครับ อ่า สิบสองโวลต์เหมือนกันใช่ไหมครับ เนาะ แต่ว่าไฟชุดของ switching ยังไม่มานะครับผม เห็นไหมฮะ เลือก switching มันก็ไม่ทำงาน อ่า เห็นไหมครับ แต่ถ้าอยู่ตรงกลางปุ๊บ ไม่มีไฟทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าขาคู่นี้คือขาไปใช้งานใช่ไหมฮะ อ่า โอเค ต่อไปนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ต่อขาที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับผม ขาที่เราไปใช้งานคือขาคู่กลางนะครับ คู่กลางเราก็ต่อไปเลยครับผม บวกลบนะครับ ให้อยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับ เช่นเดิมเนาะ ให้อยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า บวกลบ บวกเข้าบวกลบเข้าลบไปเลย เราจะแบ่งฝั่งอย่างชัดเจนเลยนะครับ นะ นี่นะครับ ก็คือแบ่งฝั่งไปเลยนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งบวก ฝั่งนี้คือฝั่งลบนะครับ อ่ะ นี่ตอนนี้มีสองระบบแล้วเข้ามาอยู่ในอยู่ในบอร์ดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสายคู่นี้นะครับผม ก็คือสายที่เราจะเอาไปต่อใช้งานนั่นเองนะครับ เนี่ยคู่นี้นะครับ ต่อเข้าแอมเรานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ บวกเขาบวกเขาบวกไปเลย ที่ตัว ดี ซี ตัวผู้ตัวนี้ แล้วก็ลบก็เข้าลบไปเลย อ่า อ่า ให้เห็นชัดเจนนะครับผม ก็คือขาคู่กลางนะครับผม คู่กลางเนี่ย ก็คือคู่ที่เราจะเอาไปต่อใช้งานอีกทีหนึ่งก็คือต่อเสียบ เสียบกับแอมนะครับผม หรือว่าไปต่อกับเพลทของเรานะครับผม เนาะ ต่อไปนะครับ นี่นะฮะ ต่อไปนะครับผม อ้าวแล้วแบตจะชาร์จยังไงครับครู แบตเราก็จะต่อคู่มาเลยครับผมจากชุดนี้นะครับ ชุดที่เป็นที่เราเอาไว้ที่เราต่อแบตเข้าไปนะครับผมหรือว่าใครจะต่อจากตรงนี้ออกมาก็ได้นะครับจำที่แบตนะครับผมแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ แต่ผมก็คือผมว่าจะต่อจากตรงนี้นะครับ จากขาด้านล่างนี่แหละครับ นี่นะครับ จริงๆก็คือที่เราสะดวกเนาะเราสามารถต่อที่จุดแบตก็ได้นะครับหรือว่าต่อตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ อ่า ดี ซี ชาร์จเนาะเดี๋ยวเป็นปัญหาหลักอีกว่า <laughs> แล้วชาร์จยังไงครับครู ผมไม่เข้าใจเลย อ่าโอเค นี่นะครับ ผมก็จะแท็บแยกออกมานะครับผมจากชุดแบตนะครับผม ไปเข้ากับตัว ดี ซี ชาร์จนั่นเองนะครับ หา ดี ซี ชาร์จแป๊บหนึ่ง นี่ละกัน ของเก่าเนี่ยนะครับ มาใช้เป็นประโยชน์นะครับ อืม โอเค เหมือนเดิมนะครับ ลบขายาว บวกขาสั้นนะครับ ลบขายาว บวกขาสั้นนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม อ่ะ นี่นะครับ เราก็จะเอาตรงนี้นะครับผม ไปต่อที่เป็น อ่า ดี ซี เพื่อเอาไปชาร์จแบตนะครับผม มาครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นสวิตช์ อ่า เลือก เลือกฝั่งนะครับผม นะครับ เสียบปลั๊กไปเลย อ่า โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เลือกไฟด้านใดด้านหนึ่งเลยนะครับ มันยัง off อยู่เห็นไหมฮะ สถานะยัง off อยู่นะครับ เสียบปลั๊กครับ ซึ่ง อ่า อันนี้ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาวัดขา อันนี้คือไฟตรงนี้มาตรงนี้ต้องมีไฟแน่นอน เพราะว่ามันวิ่งมาจาก สวิตชิ่งโดยตรงนะครับผม นะครับ อ่า ดูนี้แล้วกันนะครับ เข็ม มองเห็นไหมครับ อ่า เข็มนะครับ เข็มต้องขึ้นเนาะ สิบสอง โวลต์ อ่า ขึ้น สิบสอง โวลต์นะครับ ขากลางจะยังไม่มีไฟมา อ่า ถูกต้องครับผม เรายังไม่เลือกนะครับ ขาล่างนะครับผมแบตเข้ามานะครับ ขาล่างคู่ล่างนะครับ ต้องมีไฟมานะครับ นั่น โอเค สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะเลือกเป็น ดี ซี นะครับผม ดี ซี นะครับ กดปึ๊ก ดี ซี นี่คือของแบตนะครับผม คือไฟตรงนะครับ ไฟต้องมาตรงนี้ อ่า โอเค มีไฟมานะครับ แล้วก็ผมจะเลือก เอ ซี ครับผม ด้านล่างก็คือมาจากชุดนี้ ไฟก็ต้องมาเหมือนกันนะครับ นั่น ไฟมา ถ้าออฟปุ๊บ ตรงกลางไฟต้องไม่มานะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ เรียบร้อยครับผม ก่อนนี้ก็ไปเสียบชาร์จ อันนี้ก็ไปเข้าแอมป์ หรือไปเดินต่อกับเพจอีกทีนึงก็ได้นะครับ โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้เลย อุ้ย <laughs> ผมหวังไว้อย่าง อย่างยิ่งว่า คลิปที่ผมทำไปคลิปนี้นะครับผม ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่หัดทำหรือว่าอยากรู้นะครับว่าสวิตช์สองระบบเนี่ยครับ มันต่อยังไงนะครับผม นี่นะฮะ มันต่อยังไงนะครับ ก็ผมก็จะได้ทำการสาธิตแล้วก็ในการต่อให้เพื่อนๆได้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ นะฮะ ก็เพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ จุดต่างๆตรงนี้ที่เราเชื่อมต่อนี้นะครับ อย่าลืมเอาท่อหดมาใส่ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ยิ่งเช่น ยิ่งเป็นตัว เอ ซี ตรงนี้ก็ยิ่งสำคัญใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราโดนเนี่ย เราดูโดนดูดได้นะครับ โอเคนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม ก็หวังไว้อย่างยิ่งอีกรอบนึงนะครับผมว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้อย่างให้อ่าเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าผมจะมีอะไรดีๆมาสอนเพื่อนๆอีกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วเจอกันครับผมคลิปดีๆจากครูพักลักจำ by PingPong ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย